สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสลับเช้านอนดึก ถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสปอยหนังภาคต่อเรื่องดาบัง 2 มือปราบกำราบเซียนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูสปอยภาคแรกไป ก็สามารถกดดูได้ที่มุมขวาบนเลยนะครับ โดยนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คือซัลมานคานรับบทเป็นชูบูปันเดนายตำรวจหนุ่มสุดเข้มผู้กำราบเหล่าคนชั่ว ส่วนนักซีชินฮารับบทเป็นราโจภรรยาสาวของชูบู อาบัชคานรับบทเป็นมัคคีปานเดน้องชายสุดที่รักของชูบู ประกาศรัฐรับบทเป็นบัจจะมาเฟียผู้มีอิทธิพลสุดชั่วร้าย โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือชูบู นายตำรวจหนุ่มสุดฮอตที่ได้ย้ายมาปฏิบัติงานที่เมืองใหญ่ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาจะต้องปะทะกับบัจจะมาเฟียเจ้าถิ่นที่ต้องการขยายอำนาจที่เมือง ชูบูจะสามารถจัดการคนชั่วได้หรือไม่ ก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันแน่น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับผม เปิดเรื่องมานะครับณที่โรงเรียนแห่งหนึ่งได้มีแก๊งโจรมาลักพาตัวเด็กคนหนึ่งไป และก็ได้โทรไปหาพ่อเด็กเพื่อที่จะเรียกค่าไถ่เป็นจำนวนเงิน1 ล้านรูปี ซึ่งข่าวการลักพาตัวเด็กก็ถูกรายงานไปทั่วอินเดีย โดยนักข่าวก็ได้บอกว่าชูบูปันเดเพิ่งได้ถูกแต่งตั้งให้ปฏิบัติงานที่นี่ แต่พวกเขากลับไม่สามารถติดต่อชูบูได้เลยตัดไปที่พวกแก๊งโจรระหว่างที่พวกมันเนี่ยกำลังดุเด็กอยู่ตำรวจเนี่ยก็มาเคาะหน้าประตูและก็พูดเตือนว่าชูบูจะมาจัดการพวกเขา หลังจากนั้นชูบูก็ได้ขับรถจิ๊บชนกำแพงพังเข้ามา กระโดดยืนบนรถแบบหล่อเท่ซึ่งชูบูเนี่ยก็มาพูดแนะนำตัวเองก่อนที่จะพาเด็กไปนั่งคุยระหว่างนั้นเองพวกโจรเนี่ยก็เปิดใส่ชูบูก่อนเลย แต่ก็ถูกชูบูเนี่ยต่อยหน้าสะคว่ำก่อนที่จะเตะสปลิวไอ้พวกโจรเนี่ยก็เลยยิงปืนใส่ชูบูที่หลบได้เนี่ยก็สวนกลับพวกมันคืนทั้งเตะทั้งต่อยทั้งทุ่มจนกระทั่งเขาเนี่ยโดนโจรต่อยหน้าไปหนึ่งทีทำให้ชูบูโมโหถอดแว่นออกมาต่อยซะจนเข้าไปอยู่ในรถหลังจากนั้นชูบูก็จัดการกระทืบพวกโจรซะเละและก็พาเด็กคนนั้นออกมาได้ ซึ่งพ่อแม่ของเด็กก็ดีใจพูดขอบคุณชูบูกันใหญ่ตัดไปที่โรงพักพวกตำรวจเนี่ยก็ได้จับพวกแก๊งโจรเข้าคุกชูบูเนี่ยก็เลยถามว่าทำไมถึงจับพวกมันขังในคุกล่ะตำรวจเนี่ยก็บอกว่าพวกมันจะได้ไม่หนีไปไหนยังไงล่ะชูบูเนี่ยก็หัวเราะเดินมาเตะประตูห้องขังพัง และก็บอกว่าถ้าหากว่าอาชญากรคนไหนหนีออกไปจากสถานีตำรวจของเขา เขาจะลากคอพวกมันไปลงนรกซะพูดขู่ซะขนาดนี้ใครจะกล้าหนีหลังจากนั้นชูบูเนี่ยก็ไปร้องเพลงเต้นอยู่หน้าโรงพักระหว่างที่กำลังเต้นอยู่พวกนักเลงอันธพาลที่กำลังซ่าซ่าพอได้เจอกับชูบูเนี่ยก็ต้องหนีหัวหดกันไปซะหมดตับไปที่บ้านหลังจากที่ชูบูกลับมาบ้านพ่อเลี้ยงก็มาถามถึงเรื่องคดีที่เกิดขึ้นวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนมักขี่เนี่ยก็แต่นอนเล่นเลยโดนชูบูเนี่ยสะกิดตูดไปหนึ่งที หลังจากนั้นชูบูกับราโจทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มาสวีทกัน เช้าวันต่อมาชูบูเนี่ยก็ได้ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มาให้พ่อ และก็โทรแกล้งคุณพ่อปลอมเสียงตัวเป็นผู้หญิง ซึ่งระหว่างที่เขากำลังจะออกไปทำงาน ราโจเนี่ยก็เรียกบอกว่าชูบูลืมอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะหันหลังให้ดูแว่นอันโปรดของเขา ชูบูก็เลยเอาหลังถูหลังราโจ และก็เอาแว่นกลับคืนมาสวีทจังเลย หลังจากที่ชูบูมาถึงโรงพักเขาก็ได้มาพบกับหัวหน้า ซึ่งไอหัวหน้านี่ก็แบบอ้วนเพลมาก นั่งกินพิซซ่าอยู่ ไอหัวหน้าเนี่ยก็ได้กล่าวชื่นชมชูบู ที่เขาได้ช่วยเหลือเด็กที่ถูกลักพาตัวออกมาได้ ก่อนที่จะชวนชูบูมากินพิซซ่ากับเขา ตัดไปที่ชาวบ้านที่กำลังคุยโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่อยู่ เรื่องที่เขาจะเป็นพยานหลักสำคัญในการแจ้งความจับบัจจะ ซึ่งระหว่างที่เขากำลังขับรถไปที่ศาลเขาก็ได้ถูกคนของบัจจะดักยิงจนเสียชีวิตทำให้ภรรยาของพยานร้องไห้เสียใจ บอกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับตัวบัจจะซะตัดไปที่บัจจะที่กำลังทำพิธีอยู่ที่วิหาร พวกชาวบ้านมากมายต่างก็มามุงดู บอกว่าบัจจะเนี่ยเป็นใคร เขาไม่ใช่พระเจ้า เขาไม่สิทธิ์อะไรที่จะมายึดวิหารนี้ทำให้เกนด้าน้องชายของบัจจะเดินไปตบปากสั่งสอน ซึ่งชุนนีก็ถามเกนด้าว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนั้น ถ้าสื่อมวลชนมาเห็นจะเป็นยังไง ซึ่งหลังจากที่บัจจะทำพิธีเสร็จพี่แกเนี่ยก็เดินมั่นหน้าฝ่าฝูงชนขึ้นรถออกไป หลังจากที่บัจจะขับรถไปแล้ว เกนด้าเนี่ยก็ได้ผิวปากใส่ผู้หญิงคนหนึ่งคุณปู่ของเธอเนี่ยก็เลยพาเธอเดินหนีไป ส่วนทางด้านบัจจะลูกน้องของเขาก็โทรมารายงานความคืบหน้า ว่าพวกเขาได้กำจัดพยานไปเรียบร้อยแล้วทำให้บัจจาเนี่ยพึงพอใจมาก แต่ระหว่างที่กำลังเดินทาง ลูกน้องคนหนึ่งก็บอกกับบัจจาว่าชูบูปานเดได้มาปฏิบัติงานที่นี่ และได้ช่วยเหลือเด็กที่ถูกลักพาตัวไปทำให้บัจจาเนี่ยรู้สึกสนใจในตัวชูบูขึ้นมา ตัดไปที่ชูบูเขาและพวกตำรวจก็ได้มาหาลูกน้องของบัจจาคนที่ได้ยิงพยานไปไอ้ลูกน้องของบัจจาเนี่ยก็กวนตีนหยิบแว่นของชูบูมาใส่เล่น เลยโดนชูบูถือปืนขู่ใส่ก่อนที่จะยิงอีกคนจากใต้โต๊ะจนเกิดการชุลมุนกัน ระหว่างการต่อสู้พี่ชูบูของเราก็ได้โชว์สเต็ปการใส่แว่นแบบหล่อเท่ก่อนที่จะหมุนตู้เย็นเป็นโล่กำบัง ยิงสวนพวกโจรจนร้านนี้ระเบิดขึ้นมาไอ้ลูกน้องของบัจจาที่เห็นท่าว่าจะสู้ไม่ได้ ก็เลยรีบบิดมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยถูกชูบูเนี่ยยิงซ้ำจนล้มลงไป หลังจากที่จับพวกมันได้แล้ว ชูบูก็ได้แถลงการกับสื่อจนเขาได้ถูกออกข่าวอีกครั้งทำให้บัจจาเนี่ยเกิดเหม็นขี้หน้าชูบูขึ้นมาตัดไปที่ชูบูหัวหน้าของเขาก็ได้มาเตือนชูบูว่าให้ระวังไอ้บัจจาให้ดีเพราะมันโหดมากจะจัดการมันก็คงยากสุดๆซึ่งพี่ชูบูของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะกลัวอะไร ในวันนั้นพี่ชูบูของเราก็มีนัดต้องพาราโจไปซื้อเสื้อผ้า แต่พี่แกดันไปสายทำให้ราโจเนี่ยเกิดงอนเขาขึ้นมา ชูบูเนี่ยก็เลยร้องเพลงตามง้อจนเธอเนี่ยหายงอนกลับมาคืนดีกัน วันต่อมาชูบูกับมักขิก็มานั่งคุยกัน ซึ่งมักขิก็คิดถึงเมียมากๆ เพราะเธอไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด ชูบูก็เลยถามว่านายคิดถึงเมียจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าคิดถึงเมียจริง ๆ จะต้องตอบคำถามเขาได้ ก่อนที่จะถามคำถามกับมักขิว่ามีฟาเตซิงกับบันเน แล้วก็นายได้เข้าไปล่าสัตว์ในป่าฟาเตซิงถูกสิงโตฆ่าส่วนบันเนถูกฟ้าผ่าตายสองคนนั้นตายอยู่ในป่าเหลือหนึ่งคนที่รอดออกมาก็คือใครซึ่งมักขีเนี่ยก็ตอบไม่ได้งงก็เลยไปถามพ่อซึ่งตอนแรกเนี่ยพ่อก็จะเฉลยให้แต่ราโจก็มาห้ามไว้ให้มักขีเนี่ยหาคำตอบด้วยตัวเองในคืนนั้นรถบรรทุกของบัจจ๊ะก็ได้แหกด่านตรวจเข้ามาในเมืองทำให้เจ้าหน้าที่โทรไปบอกชูบูชูบูเนี่ยก็เลยจัดการกระทืบไปคนขับรถก่อนที่จะให้ตำรวจอีก2คนไปกระทืบต่อหลังจากนั้นเช้าวันต่อมาพวกตำรวจก็ได้ยกขโยงไปตรวจค้นรถบรรทุกทั้งหมดของบัจจ๊ะซึ่งชุนนีเนี่ยก็ได้เอาเงินค่าปรับมาให้ก่อนที่จะแนะนำตัวว่าเขาชื่อชุนนีเลยถูกชูบูล้อเลียนว่าชื่อเนี่ยเหมือนกับผู้หญิงทำเอาชุนนีเนี่ยไม่ชอบขี้หน้าชูบูเอามากๆในคืนนั้นที่สถานีตำรวจก็ได้จัดงานเลี้ยงฉลองต้อนรับชูบูอย่างเป็นทางการมีการร้องเพลงและก็เต้นกันอย่างสนุกสนานวันต่อมาบัจจ้าเนี่ยก็ได้ขึ้นปราศัยหาเสียงตำรวจเนี่ยก็ได้เล่าให้ชูบูฟังว่าบัจจ้าเนี่ยต่อหน้าทำเป็นพูดดีแต่ลับหลังเนี่ยกลับทำตัวแย่ๆใส่ประชาชนระหว่างนั้นเองได้มีชาวบ้านกำลังลุกขึ้นออกไปจากงานแต่ก็ถูกลูกน้องของบัจจ้ากดให้นั่งลงไปชูบูเลยเรียกลูกน้องคนนั้นให้มาหาบอกว่าเป็นผู้ชายคนที่จะให้เก็บผู้หญิงและเด็กก่อนที่จะตบหน้าลูกน้องคนนั้นเป็นหนึ่งทีชุนนีเลยกระซิบบอกบัจจ้าว่าหมอนั่นคือชูบูในคืนนั้นที่งานเลี้ยงของบัจจ้าผู้คนต่างก็มาร่วมงานกันเต็มเลยซึ่งชูบูก็ได้มาร่วมงานและก็ทำความรู้จักกับบัจจ้าจากนั้นเขาก็ได้ขึ้นไปเต้นบนเวทีโชว์คนในงานหลังจากงานเลี้ยงเลิกแล้วบัจจ้าเนี่ยก็ได้บอกลูกน้องว่าเขาอยากจะกำจัดชูบูซะวันต่อมาแกนด้าเนี่ยก็ได้จับตัวพ่อเลี้ยงขึ้นรถแล้วก็พูดขู่พ่อเลี้ยงให้เขาไปบอกชูบูว่าให้เลิกยุ่งกับบัจจ้าไม่อย่างนั้นครอบครัวของพวกเขาได้เดือดร้อนแน่ซึ่งพ่อเลี้ยงก็ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับชูบูบอกให้ชูบูเนี่ยเลิกยุ่งกับบัจจ้าซะเพราะเขาเป็นห่วงคนในครอบครัวตัดไปที่แกนด้าพี่แกก็ได้ไปคุกคามสาวคนเดิมที่เขาชอบซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่พอใจเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณปู่ทำให้คุณปู่พาเธอไปแจ้งความที่สถานีตำรวจซึ่งชูบูก็ได้รับเรื่องนี้ไว้ให้ในคืนนั้นที่งานแต่งงานของหญิงสาวแกนด้าก็ได้บุกเข้ามาถล่มงานจับตัวผู้หญิงคนนั้นไปซึ่งชูบูก็ได้เข้ามาในงานไอ้แกนด้าเนี่ยก็เลยพูดมากปากดีใส่ชูบูใหญ่เลยจนโดนชูบูเนี่ยกระทืบแล้วก็หักคอทิ้งทำเอาคนในงานนี่อึ้งไปเลยซึ่งพี่ชูบูของเราก็เดินออกไปจากงานแบบหล่อเท่วันต่อมาชูบูก็ได้มาหาพ่อเลี้ยงซึ่งตอนนี้พ่อเลี้ยงก็กำลังงอนเขาอยู่เรื่องที่เขาไปหักคอน้องชายของบัจจ๊ะซึ่งชูบูก็อธิบายให้ฟังว่าที่เขาทำแบบนี้เป็นเพราะมันไปพังงานแต่งคนอื่นถ้าหากว่าพ่อไม่มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำเขาจะออกจากการเป็นตำรวจให้ก็ได้ตัดไปที่บัจจ๊ะที่กำลังเสียใจจากการสูญเสียน้องชายหลังจากที่เผาศพเสร็จก็ได้บุกเข้าไปที่โรงพักไปโวยวายใส่หัวหน้าของชูบูก่อนที่จะเดินมาเผชิญหน้ากับชูบูและก็พูดท้าทายกันในคืนนั้นราโจก็ได้มาบอกกับชูบูว่าเขากำลังจะเป็นพ่อคนแล้วนะเธออยากจะให้ชูบูเลิกทำตัวแบบนี้เลิกทำนิสัยหาศัตรูได้แล้วชูบูเนี่ยก็ได้มากอดเธอบอกว่าเขาได้สัญญากับพ่อของเธอแล้วว่าเขาจะดูแลเธออย่างดีหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันและก็พาราโจไปฝากครรภ์กับคุณหมอหลังจากที่พวกเขาเดินลงมาจากห้องพยาบาลหัวหน้าของเขาก็เดินมาหาบอกว่าเขาได้ทำเรื่องย้ายชูบูให้ไปทำงานที่อื่นแล้วเพราะเขารู้ความเลวของไอ้บัจจาดีเขาไม่อยากให้ชูบูและครอบครัวต้องตกอยู่ในอันตรายซึ่งชูบูก็เข้าใจจะเก็บเรื่องนี้ไว้คิดดู ในคืนนั้นชูบูก็ได้มาหาพ่อให้พ่อเซ็นเอกสารให้เขา ซึ่งพ่อก็ถามว่ามันคือเอกสารอะไร ชูบูก็เลยบอกว่าเขาได้ทำประกันชีวิตไว้เพื่อเขาเป็นอะไรครอบครัวเนี่ยจะได้สบาย ซึ่งพ่อเลี้ยงเนี่ยก็พูดให้กำลังใจ ไม่อยากให้ชูบูเนี่ยต้องคิดมาก หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้กอดกันแต่ไปที่บัจจ๊ะเขาก็กำลังโมโหมากๆ ที่เขาจะต้องไปบอกกับนักข่าวว่าน้องชายของเขาเป็นคนก่อเรื่องจนทำให้ถูกชูบูฆ่าตาย ซึ่งคนในพรรคก็บอกให้บัจจ๊ะเก็บอารมณ์ตัวเองไว้ทำให้ไอ้บัจจ๊ะเนี่ยหงุดหงิดมากๆจำใจที่จะต้องไปพูดเอาใจตำรวจ ซึ่งหลังจากที่บัจจ๊ะให้สัมภาษณ์เสร็จก็ได้เดินมาขู่ชูบู บอกให้เตรียมตัวไว้ได้เลยแค้นนี้จะต้องชำระ แต่ชูบูก็ไม่มีท่าทีที่จะกลัวอะไร พูดตอบกลับไปว่าเขาทำประกันชีวิตไว้แล้ว บัจจ๊ะเนี่ยก็ควรจะทำไว้ด้วยนะ หลังจากที่บัจจ๊ะกลับมาบ้าน ชุนนีก็มาบ่นบัจจ๊ะว่าทำไมต้องพูดเข้าข้างฝั่งตำรวจทั้งที่มันเป็นคนฆ่าพี่น้องของเรา หลังจากพูดเสร็จชุนนีเนี่ยก็เดินงุนงิดออกไปแต่ไปที่มักขี่ระหว่างที่พี่แกกำลังซื้อของ ก็ได้ถามคำถามกับพ่อค้า ว่าใครเป็นคนออกมาจากป่าทำเอาพ่อค้านี่งงกันเลยทีเดียว คือทั้งเรื่องเนี่ยพี่แกยังไม่ได้คำตอบอีกเหรอเนี่ย หลังจากที่มักขี่มาถึงบ้านก็ได้เห็นกระเป๋าของใครก็ไม่รู้วางไว้อยู่ ราโจเนี่ยก็เลยบอกว่าเป็นกระเป๋าของลูกพี่ลูกน้องของเธอ ซึ่งจริง ๆ แล้ว เธอก็คือนิลามาภรรยาของมักขีนั่นเองทำให้มักขีดีใจมาก นอนยิ้มตานี่เยิ้มเลย ก่อนที่จะไปเคาะประตูบอกชูบูว่าเขารู้แล้วว่าใครที่ออกมาจากป่านั่นก็คือเขานั่นเอง ชูบูเนี่ยก็เลยถามว่านายเนี่ยไม่เป็นอะไรใช่ไหมก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนอน วันต่อมานิลามาเนี่ยก็กำลังกลับไปทำงานที่ตัวเมืองต่อทำให้มักขีเนี่ยงองแงว่าทำไมต้องไปทำงานในตัวเมืองด้วยนิลามาเธอก็เลยบอกว่าเธออยากมีอนาคตหน้าที่การงานที่ดี มีทุกอย่างพร้อม เวลาที่พวกเขาจะมีลูกทำให้ต่อมามักขีคิดได้มาขอทำงานกับชูบูทำเอาพี่ชูบูของเรานี่ซึ้งเลย ที่น้องชายเอาการเอางานสักที ในคืนนั้นชูบูเนี่ยก็เลยพามักขีไปเที่ยวซะเลย เต้นท่าอะไรวะเนี่ย ต่อมาบัจจาก็ได้เรียกคนในพรรคมาคุยด้วย ซึ่งคนในพรรคก็บ่นว่าอาทิตย์หน้าผู้อาวุโสก็จะมาที่นี่แล้วทำไมถึงไม่เตรียมงาน ถ้ารับผิดชอบไม่ได้ก็ลาออกจากตำแหน่งซะ บัจจาก็เลยบอกว่าถ้าจะเขียนใบลาออกก็จะต้องมีเหตุผลที่ต้องออกก่อน ก่อนที่เขาจะตบหน้าคนในพรรคไปหนึ่งที และก็ขอลาออก ต่อมาราโจก็ได้บอกให้ชูบูพาเธอไปวัดหน่อย ซึ่งชูบูก็ไม่ว่างเลยให้มาขี่ไปเป็นเพื่อนเธอแทน ซึ่งระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินในวัดอยู่ พวกบัจจาก็ได้ดักทำร้ายทั้งสองคนผลักราโจตกบันได แล้วก็ยิงปืนใส่มักขีไปหนึ่งนัด หลังจากที่ชูบูรู้เรื่องนี้ เขาก็ได้รีบไปที่โรงพยาบาล แต่ก็ต้องพบเจอกับข่าวร้าย เพราะหมอได้บอกว่าเด็กในท้องได้เสียชีวิตแล้วทำให้ชูบูเสียใจมากๆ ราโจเนี่ยก็ได้บอกชูบูว่าให้แก้แค้นให้ลูกด้วย ซึ่งชูบูก็ได้ให้สัญญา ว่าวันนี้พวกของบัจจ้าจะต้องตายให้หมด หลังจากที่ชูบูเดินออกมาจากห้อง เขาก็วิ่งไปตบหัว spy ของบัจจ้าสมุนกลิ้ง ก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์มาคุยกับบัจจ้าแทน และก็ขู่ว่าเขาจะตามล่าบัจจ้าให้ได้ตามไปที่บัจจ้าพี่แกเนี่ยก็กำลังกระวนกระวาย เดินไปเดินมาอยู่ระหว่างนั้นเองชูบูเนี่ยก็ได้ขับรถเข้ามาไอ้พวกลูกน้องของบัจจ้าเนี่ยก็ได้ระดมยิงปืนใส่รัวๆแต่ชูบูก็ไม่เป็นอะไร กระโดดออกมายิงปืนสวนกลับไป และก็จัดการกระทืบพวกมันซักกระจุยกระจาย แต่สุดท้ายเขาก็ถูกรุม เอาไม้มาตีจนสลบล้มคว่ำไปไอ้บัจจ้าเห็นแบบนั้นก็เลยพูดเยาะเย้ยก่อนที่จะขึ้นไปที่วิหาร ซึ่งระหว่างที่บัจจ้ากำลังเดินขึ้นไป ชูบูก็ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง และก็จัดการลูกน้องที่เหลือจนหมด จากนั้นชูบูเนี่ยก็วิ่งชาร์จเข้าไปต่อยบัจจ้าไปหนึ่งที จากนั้นเขาก็ไป1-1กล้ามชนกล้ามกับชุนนีจนสุดท้ายก็เป็นฝ่ายชูบูที่จัดการและก็ฆ่าชุนนีไปได้ หลังจากนั้นชูบูก็ได้มากระทืบบัจจ้าต่อ จนพี่บัจจ้าเรานี่หงายตึงเลยระหว่างนั้นเองหัวหน้าก็มาห้ามชูบูไว้ บอกว่าพวกเขาจะจับกุมบัจจ้าเอง และแถลงการกับสื่อให้มันได้รับโทษตามกฎหมาย ซึ่งบัจจ้าก็รีบวิ่งไปมอบตัว ให้ตำรวจจับเขาทันที แต่ก่อนที่บัจจ้าจะไปเขาก็ได้ขู่ชูบู ว่าเขาจะกลับมาล้างแค้นชูบูให้ได้ ชูบูก็เลยพูดว่าผู้หญิงข้าใครอย่าแตะก่อนที่เขาจะหยิบปืนขึ้นมา และยิงใส่บัจจ้าจนมันได้ตายไป หลังจากที่เรื่องทุกอย่างได้จบลง ชูบูก็ได้บอกกับหัวหน้า ว่าเขาจะขอลาพักร้อนยาวๆสักหน่อย ซึ่งหัวหน้าก็ยินดีที่จะให้ชูบูลาพักร้อนยาวๆ หลังจากนั้นหลายเดือนต่อมา ชูบูกับราโจก็ได้มีลูกคนใหม่อีกครั้ง และหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 4.8 คะแนน ส่วนทางด้านเว็บ Rotten Tomato ก็ได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไป 33%ส่วนฝั่งคนดูก็ได้ไปเพียงแค่ 50%ส่วนทางด้านมนุษย์ค้างคาว ผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป 4.5 คะแนนครับผม ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นหนังภาคต่อที่ได้คะแนนน้อยมากๆ คือได้เทียบกับภาคแรกเนี่ยผมว่าภาคแรกมันสนุกกว่านี้นะ ตัวร้ายภาค 2 ผมว่ามันดูไม่ค่อยมี Impact สักเท่าไหร่ สู้อะไรพระเอกของเราไม่ได้เลย ตอนที่เฮียแกเล่นบทเป็นใจกันในเรื่องสิงหามผมว่ายังดูโหดกว่าอีก ส่วนเนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าภาคแรก เลยอาจทำให้คะแนนของภาคเนี้ยมันน้อยจริงๆ เอาล่ะครับ คลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นภาค 3 แล้ว ถ้าหากคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากจะพลาดแล้วล่ะก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้เลยนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ